ไซบีเรียน อาบน้ำแล้ว สวยไหมคะ ประมูลคู่นี้ใครให้ราคาเท่าไหร่คะ ดีไหม มินโฮ แคนดี้ ประมูลขายดีไหม คู่ละ150,000ได้ไหมคะ ดื้อเปล่า ถ้าดื้อนะแม่จะประมูลคู่ละ150,000ใครสนใจไหมคะ คู่นี้150,000บ้าเหอะค่ะ ไม่ดื้อเลยนะคะ ดูสิอาบน้ำแล้ว หล่อแล้วก็สวย แคนดี้ สีดำ ตัวเมีย มินโฮ สีขาว ตัวผู้ อยากจะเลี้ยงลูกของคู่นี้อยู่นะ แต่ไม่มีเวลาค่ะ พอดีช่วงนี้ปิดเทอมนะคะ หมาก็ได้สวยหน่อย ไซบีเรียนคู่นี้ ไซบีเรียนแท้ สวย หล่อ ประมูลด่วนคู่ละ150,000ดู หน้าหงอยเลย เขาบอกว่าจะเอาไปประมูลขาย150,000นิ่งเลย ใครจะทำลงเนาะไม่กล้าทำหรอกค่ะ อย่าดื้อนะ เลี้ยงง่าย อย่าซน เป็นเพื่อนแม่ยามเหงาได้อยู่นะ แต่เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยจริงๆมองกล้องหน่อย สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ นิ่งเลย กว่าเราจะประมูลขาย วันนี้ขอเสนอไซบีเรียนน่ารัก รักกันมากเลยค่ะคู่นี้ ห่างกันไม่ได้เลยค่ะ ตามหากันตลอดเวลา ห่างกันไม่ได้เลยค่ะ เขารักกันมากเลยคู่นี้ ดูสิ นิ่งเลย เราบอกว่าจะเอาไปขาย นิ่งเลย เอาขอมือหน่อย อ่ะ ขอมือหน่อยค่ะ อ่ะถ้าเก่ง ก็จะเลี้ยงต่อนะอ่ะขอมือ มินโฮขอมือหน่อย โชว์หน่อยค่ะ มินโฮโชว์หน่อย เอาไม่เอาแล้ว หงอยเลย อ่ะแคนดี้ดีกว่า แคนดี้ขอมือหน่อย อ่ะงอน เราจะประกาศขายจับมือไม่ได้เลย เอาหงอยเลยค่ะ โอ้หมาขี้งอนนะคะไซบีเรียนนี่ขี้งอนสุดๆวันนี้โชว์แค่นี้ก่อนนะคะ